สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ FC บ่าวบอย ขวัญชัย Channel พี่เฮาเดียนที่อีสานเด้อนะครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้มาอัดเฟียงครับผมพี่น้องครับ พี่น้องเพิ่นกะมาอัดเฟียงให้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม เพิ่นกำลังอัดอยู่ครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ครับ อัดเฟือง อัดเฟืองไว้ครับผมพี่น้อง พี่น้องเพิ่นกำลังใช้แรงงานกำลังเคลียร์เฟียงครับ เอาไปอัดครับผมพี่น้อง ได้แน่แล้วครับผมพี่น้องครับ อาจสิแดดส่องแน่เด้อครับผมพี่น้อง บรรยากาศ เสียงดังแน่เด้อครับ ครับ มาเบิ่งอัดเฟืองไว้ให้งัวครับผมพี่น้องครับ บ่ทันได้มีงัวมีควายดอกครับผมพี่น้อง แต่กะเสียดายเฟืองนะครับผม ใครก็สิเผาถิ่มนะครับผมพี่น้อง กะอัดไว้นะครับ บางเทื่อพี่น้องเพิ่นมาซื้อ กะพอได้ขายนะครับผม ครับผม วิถีชีวิตของคนอีสานขนานแท้นะครับผม อยู่ท่งอยู่ท่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม พี่น้องกะเพิ่นกะหารับจ้างเฟียงนะครับผม ผู้ใดมีรถนะครับ เพิ่นก็ใช้แรงงานกันนะครับผม จ้างพนักงาน มื้อนี้ถือโอกาสนะครับผมพี่น้องครับ ได้มาอัดเฟืองครับ ใส่รถนะครับผม เพราะว่าเป็นเฟืองที่เกี่ยวมือนะครับผม เกี่ยวมือนะครับ พี่น้องเพิ่นบ่ได้แล่นตามไฮ่นาเวลาอัดนะครับ ก็เป็นเฟืองรถสีนะครับ นี่ก็ เพิ่นนี่ก็เพิ่นเวลาสิอัดเฟืองสีเพิ่นก็ใส่แรงงานนะครับ ใส่พนักงานจากห้าคนหกคนแล้วแต่นะครับ แล้วแต่หม่องแล้วแต่สถานที่ แล้วแต่เจ้าของรถนะครับ เพิ่นสิหาพนักงานมาได้นะครับ ครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม รับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย ขวัญชัย Channel เด้อนะครับผม แล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสานนะครับ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาขนาดแท้แล้วครับผมพี่น้อง อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา ปลูกผักปลูกหมี่ครับผมพี่น้อง ก็ได้อยากได้กินนะครับ สวนผักอะ เล็กๆน้อยๆครับ ปลูกไว้พอได้อยากได้กินนะครับผม พอบ่ได้ซื้อครับ เวลาใส่ป่นใส่ลาบนะครับ ก็พอได้มาใส่นะครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบอยก็บ่มีอีหยังหลายครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศนะครับ พี่น้องเพิ่นอัดเฟืองนะครับ อัดแล้วก็สิไปเป็นร้อยบ่ครับผมพี่น้อง ก็อัดจากหน้าบ่าวบอยแล้วนะครับ ก็สิไป หน้า ไอ้ อีกช่วงหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องกันนะครับ โอ้ ครับผม กองเฟืองเพิ่นก็อยู่นะครับ หลังกอไผ่กอนี้ครับ ครับผม เป็นนาของน้านะครับ นาติดกันนะครับผมพี่น้อง เป็นน้อง นาน้องสาวของ คุณยายทองอยู่นี่แหละครับผมพี่น้อง เพิ่นก็สิอัดไว้ให้งัวให้ควายคือกันครับ เชือกขาดบ่พี่น้อง เชือกขาด พอ เอาไว้ให้งัวครับ ไว้ให้ถ้ามีงัวมีควายมาเลี้ยง เอ้า ขาดอีกแล้ว ฮะ ฮะ มีอยู่ ไปยัง
มันหยัง
ก็จะเอาบ่
เอาไปหยังกันเนาะกันเนี่ย
จักแล้ว <laughs> เพิ่นถามเนาะ มีอยู่ เป็นเจ้าคนเขาเดียวเป็นคนอันขี้เก่าเขาเจ้านั่นล่ะ ก็ได้ มีแต่ตัวน้อยๆ ส่ำเจ้ามาให้ข่อยน่ะนั่นเลย ฮะ มาหมดแล้ว เดี๋ยวให้กลับมา พี่น้อง อัดเฟือง อัดเฟือง พี่น้อง เฟืองไว้ให้งัวให้ควายครับผมพี่น้องครับ อันเหลียวเห็นนะบ่แม่นงัวควายบ่าวบอยเด้อนะครับ ของน้าเล็กครับ ผู้เพิ่นย่างมาเมื่อกี้ครับ ของน้า เพิ่นเอามาล่ามไว้นานะครับ เพิ่นเอามาล่ามใส่ไว้นาของบ่าวบอยนะครับ เซาฮ่ม เซาฮ่ม แดดคักครับผมพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย ขวัญชัย Channel พี่หดินทิศอีสานเด้อนะครับผม พักยกแล้วครับผมพี่น้อง แดดแฮงครับ เดี๋ยวมาติดตามนำกันอีกครับ ขอบคุณครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง ครับ อีกก้อนสุดท้ายครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ